สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราอยู่ในพื้นที่ของไฟไหม้นะคะ ซึ่งเป็นไฟป่านะคะ ยังคงคุกรุ่นอยู่นะคะ อยู่ในเขตรับผิดชอบนะคะ ของหมู่ที่ 11 หมู่ที่ 4 และก็หมู่ 3 พื้นที่บริเวณนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะคะที่โดนไฟไหม้ไปแล้ว แล้วก็ได้มีเจ้าหน้าที่นะคะ ได้นำรถแมคโฮนะคะ เข้ามาเกลี่ยนะคะ เพื่อเคลียร์พื้นที่ทำเป็นแนวกันไฟไว้ ไม่ให้ลุกลามไปในบริเวณใกล้เคียงนะคะ ซึ่งยังคงมีควันไฟหลงเหลือและไฟยังคงคลุกกลุ่นอยู่นะคะ เจ้าหน้าที่ต้องคอยเฝ้าระวังนะคะ ไว้ตลอดเมื่อสักครู่เราเห็นเป็นควันไฟคุกรุ่นนะคะ ตอนนี้นะคะได้เกิดเป็นเปลวไฟแล้วนะคะ ซึ่งเป็นเปลวไฟเรียกว่ายอดไฟนะคะ ซึ่งเป็นไฟที่พร้อมที่จะประทุขึ้นตลอดเวลานะคะ ต้องคอยเฝ้าระวังไว้ตลอดนะคะ เป็นไฟที่เกิดจากใต้ดินนะคะเดี๋ยวเราเข้าไปสอบถามเจ้าหน้าที่ที่ดูแลในเขตพื้นที่ไฟไหม้ตรงนี้กันนะคะ สวัสดีค่ะท่านสจ.
ครับสวัสดีครับ
ช่วงนี้สถานการณ์ไฟป่าซึ่งลุกลามในเขตเกาะลอยน้ำผุดนะคะเหตุเกิดเมื่อไหร่คะ
ได้รับข้อมูลจากผู้นำท้องถิ่นท้องที่นะครับได้มีการประสานผมมาตั้งแต่วันที่ 15 เมษายน 2567 นะครับมาจนถึงณวันนี้เป็นเวลา 4 วันต้องยอมรับว่าในการแก้ปัญหาในพื้นที่นะครับป่าไม้ทุ่งหนองควายมันเป็นลักษณะป่าพรุเพราะฉะนั้นการที่จะใช้เครื่องไม้เครื่องมือลงในพื้นที่ค่อนข้างยากมากเลยนะครับตลอดระยะเวลามีการปรึกษาหารือก็ได้มีเครื่องจักรกลหนักนะครับรถแมคโครของท่านกำนันทีมงานของผู้นำชุมชนครับได้เข้ามาแก้ปัญหาเพื่อที่จะได้ลงในพื้นที่ได้
ค่ะ ท่านคะทราบไหมคะสาเหตุเนื่องจากอะไร
ตอนนี้ก็กำลังหาข้อมูลอยู่นะครับว่ามันเกิดขึ้นมาได้อย่างไรนะครับอันนี้คือยังไม่สามารถพูดได้ในขณะนี้ครับ
ค่ะดีค่ะท่านกำนันไกรสอนตอนนี้ท่านมีแนวทางหรือวิธีการช่วยเหลือตรงนี้ยังไงบ้างคะ
ครับสวัสดีครับ ตอนนี้ไฟป่าในส่วนของพื้นที่ของตำบลดุสิตหมู่ที่ 11 โดยต่อของหมู่ที่ 4 ตำบลดุสิตนะครับ เบื้องต้นได้ใช้รถแมคโครเข้ามา ปาดแนวกันไฟ รอบพื้นที่เนื้อที่ ประมาณ 200-300 ไร่ ก็ใช้รถแมคโครกวาด แนวกันไฟไม่ให้ ติดไปยังสวนของชาวบ้านสวนยางสวนปาล์ม ได้ทำแนวกั้นไว้ประมาณระยะทางก็ประมาณ 3 กิโลเมตร ก็ช่วยเหลือพ่อแม่พี่น้องในตำบล ไม่ให้ไฟลุกลามเข้าพื้นที่ของเกษตรกร แล้วก็ตอนนี้ไฟที่ติดอยู่ก็อยู่กั้น ก็สามารถควบคุมเพลิงและก็เฝ้าระวัง ก็ได้รับการสนับสนุนจากท่านสจ.วัชรพลเพิ่ม สมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราชเขตอำเภอถ้ำพรรณรา และก็ได้รับ ความอนุเคราะห์จากทางองค์การบริหารส่วนตำบลดุสิตของท่านนายกทักษิณกามุนีก็ให้เจ้าหน้าที่เข้ามาดูแล ในพื้นที่และก็ได้รับความร่วมมือจากหน่วยงานของป่าไม้ เขตอำเภอถ้ำพรรณราและก็ทาง ป้องกัน สาธารณภัยเขต 11 จังหวัดสุราษฎร์ธานีตอนนี้ก็นำรถน้ำเข้ามา เพื่อที่จะ ช่วยดูแลไม่ให้ไฟ ผ่านแนวกั้นเข้ามายังสวนหรือว่าลุกลามไปในพื้นที่ ที่อยู่ติดต่อกันเพราะว่าพื้นที่ที่ไฟยังไม่ติดเนี่ยมัน ยังมีอีกเยอะ แต่ตอนนี้ ช่วยกันดูแลเฝ้าป้องกันไม่ให้ไฟลุกลามไปยังที่อื่น ผมเองในฐานะกำนันตำบลดุสิตก็ต้องขอขอบคุณทุกหน่วยงานที่เข้ามาช่วยเหลือ และก็ดูแลเฝ้าระวังทั้งตอนกลางวันและก็ตอนกลางคืนทุกท่านนะครับและก็ต้องขอบคุณพ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกคนที่ให้การสนับสนุน เครื่องดื่มหรือว่าเข้ามาให้กำลังใจครับผมก็ขอขอบคุณทุกคน มากๆครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเราไปสอบถามท่านโสธรนะคะ ซึ่งเป็น หัวหน้าหน่วยรักษาป่า ท่านมีแนวทางหรือวิธีการในการป้องกันหรือช่วยเหลือเหตุการณ์ในครั้งนี้ยังไงบ้างคะ
ได้ กำลังมา เฝ้าระวัง ช่วยกำนัน เกี่ยวกับไฟที่เกิดขึ้น ทำแนวกันไฟแล้วก็ ให้ข้อมูลเกี่ยวกับ การเบิกจ่ายงบประมาณเพราะกรมป่าไม้ตอนนี้ก็ได้มอบภารกิจไฟป่าให้ องค์การบริหารส่วนตำบลไปแล้ว คือการเบิกจ่ายให้คำแนะนำงบประมาณเร่งด่วนเบิกจ่ายก็ อยู่เขาเบิกจ่ายได้
ค่ะขอบพระคุณมากค่ะ
ครับใน เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นผมเองนายไกรสอนไม้เรียงกำนันตำบลดุสิตก็ต้องขอขอบคุณ ท่านทรงธรรมเดชสิงห์โสภานายอำเภอถ้ำบรรณราที่ได้ช่วยประสานงาน ของหน่วยงานจังหวัด ในส่วนของปภ.จังหวัด แล้วก็ สั่งการในส่วนของผู้นำท้องที่ แล้วก็ผู้นำท้องถิ่นให้มาเฝ้าระวังและก็ช่วยเหลือ เหตุไฟป่าไหม้ในพื้นที่เขตป่าของตำบลดุสิตหมู่ที่ 11 และหมู่ 4 นะครับ ผมเองก็ต้องขอขอบคุณท่านนายอำเภอในโอกาสนี้ด้วยครับ
ก็ถือโอกาสนี้นะครับขอบคุณไปยังท่านนายกกนกพรเดชเดโชนะครับนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ เมื่อวานท่านก็มีความเป็นห่วงนะครับกับพื้นที่ที่มีไฟไหม้อยู่นะครับ ท่านก็เดินทางมาถึงสถานที่นะครับ เพื่อมาให้กำลังใจกับคณะทำงานนะครับ ผมในนามของสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดเขตพื้นที่อำเภอถ้ำบราถือโอกาสขอบคุณไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับ